สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงตัว Bitcoin กันหน่อยนะครับ ว่าจะวิ่งไปได้ไกลแค่ไหนนะในช่วงที่จะเกิด Halving นี้นะครับ ซึ่ง Halving นั้นเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะในช่วงประมาณสักวันที่ 18 นะครับ เดือนเมษายนนะครับที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้ลองมาพูดถึงข้อมูลกันหน่อยนะว่า Bitcoin เนี่ยมีโอกาสนะที่จะสามารถที่จะวิ่งไปได้ไกลแค่ไหนนะครับในช่วงที่เกิด Halving แบบนี้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับ ก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่มาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะครับ ลองทักทายกันหน่อยนะว่าเสียงและภาพชัดหรือเปล่านะ วันนี้ลองมาพูดคุยกันหน่อยนะครับ เรื่องของตัว Bitcoin นะครับ ที่จะมีการ Bitcoin แล้วก็ Altcoin ด้วยนะที่จะ เกิดขึ้นนะครับในช่วงที่จะมีการวิ่งขึ้นนะในช่วงที่ เกิดการ Halving แบบนี้นะครับ <coughs> ซึ่งตัว Halving เองก็เหลืออีก 25 วัน 17 ชั่วโมงนะ ก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับ ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยราคาของตัว Bitcoin ก็อยู่ที่ระดับประมาณ 67,159 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ Ethereum เองอยู่ที่ประมาณสัก 3,400 นะ <coughs> เอาคอยหลายๆตัวนั้นเนี่ยก็ในรอบ 7 วันที่ผ่านมานะครับ ส่วนใหญ่ก็ยังย่อตัวต่ำลงมาอยู่นะใน มูลค่าของ USD นะครับ ตัว ETF เองนะETF เองนั้นเนี่ยก็ยังมี แรงเทขายอยู่นะครับ ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แต่ก็เริ่มน้อยลงแล้วนะ จริงๆเราจะสังเกตเห็นนะว่าการซื้อ ETF นั้นเนี่ยก็มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ผมเองมองว่าตอนนี้เองนั้นเนี่ยการซื้อขาย ETF นั้นเนี่ยอาจจะ เป็นการซื้อที่ ไม่ได้ซื้อบน Spot Market อยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยการซื้อขาย ETF นั้นเนี่ยก็ อาจจะยังไม่ได้มีผลกระทบนะครับกับตัวราคา Bitcoin โดยตรง 100% สักเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมอยากจะพูดถึงข้อมูลตัวหนึ่งนะที่เป็นสภาพคล่องที่อยู่ในตลาดคริปโตเองนะครับ ที่ ถ้ามันมีการ movement นะครับเกิดขึ้นนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีผลนะครับกับตัวราคาของตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin ค่อนข้างจะมากกว่านะตัว Spot Bitcoin ETF ด้วยซ้ำนะผมว่าในช่วงที่ตัว Spot Bitcoin ETF นั้นเนี่ยไม่ค่อยได้มีการซื้อขายบน Spot Market แบบนี้นะครับ <coughs> ซึ่งจริงๆถ้าเกิดเราจะพูดถึงนะตัว ราคานะของตัว Bitcoin นั้นเนี่ย ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้ก็พุ่งมาที่ประมาณ 26,700 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ เราจะสังเกตเห็นแพทเทิร์นอย่างหนึ่งนะอย่าง ถ้าเกิดเทียบนะครับ กับตัว Fund Fed Rate นะเส้นสีน้ำเงินนะครับ ให้เห็นในช่วงที่เป็น bull market ในปี 2019 ที่เป็นช่วงที่มีการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดแล้วค้างไว้นั่นเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่า Bitcoin จะขึ้นเป็นครั้งหนึ่งนะครับก็คือประมาณ 60% นะขึ้นไปรอบหนึ่งนะครับมีการย่อตัวตรงนี้นะครับแล้วก็ ขึ้นไปรอบที่2นะครับ ขึ้นไปตรงนี้นะแล้วก็มีการย่อตัวตรงนี้นะครับ มีแท่งสีแดงตรงนี้นะแล้วก็ ขึ้นไปรอบที่3นะครับ ประมาณสัก ทวัดจนถึงไส้เทียนเนี่ยประมาณสัก 80% นะ มีการขึ้นแล้วก็ย่อตัวนะครับอยู่3รอบนะ 60% รอบแรกนะครับ 66% แล้วก็ 84% นะครับ แต่ในช่วงปี 2019 เนี่ยการพุ่งขึ้นนะไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่นะไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่ที่เคยทำไว้ ในช่วง ปลายปี 2017 นะครับแต่เราเห็น pattern การวิ่งขึ้น 3 ครั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ใน bull market ปี 2020 นะครับเกี่ยวกับปี 2021 นั้นเนี่ย เราก็เห็นการวิ่งขึ้น 3 ครั้งเหมือนกันนะครับ 1 ครั้งนะขึ้นไป 83% นะครับแล้วก็ ในช่วงครั้งที่2เนี่ยตรงนี้ขึ้นไปประมาณสัก 120% นะตรงนี้นะครับ มีการย่อตัวต่ำลงมานะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็วิ่งขึ้นไปนะครับตรงนี้ อีกประมาณ 106% นะ การมาตัว bull market ในช่วงปี 2020 กับปี 2021 นั้นเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยก็คือทำจุดสูงสุดใหม่นะทะลุนะจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้ในช่วงปี 2010 ปี 2017 นะครับแต่เราเห็น pattern การวิ่งขึ้นนะ1 2 3นะครับ1 2 3 ตรงนี้นะแล้วก็เป็นการวิ่งที่ขึ้นที่เปอร์เซ็นต์การวิ่งขึ้นนั้นดูเหมือนจะ เพิ่มมากขึ้นนะครับสูงขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะเรียกว่าทำจากการวิ่งขึ้นครั้งหนึ่งไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยทำจุดสูงสุดใหม่ที่แตกต่างกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ และเราเห็นการวิ่งขึ้นแบบนี้นะอีกครั้งหนึ่งนั้นเนี่ยก็คือในช่วง ปลายปี 2022 นะคือวิ่งขึ้นตรงนี้นะ 45% นะครับ แล้วก็ตรงนี้ขึ้นไปประมาณสัก 35% นะ แล้วก็ตรงนี้นั้นเนี่ยวิ่งขึ้นไปอีกประมาณสัก 20% นะครับ 1 2 3 เหมือนกันนะแต่จะสังเกตเห็นนะว่าการวิ่งขึ้นครั้งที่3นะในช่วงปี 2023 มันเนี่ยไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่ที่สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะอาจจะทำ higher high นะทำจุดสูงสุดที่สูงขึ้นจากเดิมบ้างนะครับแต่ ไม่ได้สูงขึ้นนะเหมือนที่เราเห็นนะการวิ่งขึ้นครั้งที่3เนี่ยไม่ได้สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปี 2019 นะหรือในปี 2020 นะ ตอนนี้เองนั้นเนี่ยดูเหมือน pattern ก็ค่อนข้างจะคล้ายกันเหมือนกันนะก็คือมีการวิ่งขึ้นครั้งแรกนะตั้งแต่ช่วง ประมาณ ช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยนั้นเนี่ย ตรงนี้นะประมาณ 73% นะครั้งแรกนะ แล้วก็ครั้งที่2นั้นเนี่ย ก็วิ่งขึ้นไปแล้วนะอีกประมาณสัก 62% นะครับ ดังนั้นวิ่งขึ้นไป 1-2 ครั้งแล้วนะครับคำถามก็คือครั้งที่ 3 นั้นเนี่ย จะเหมือนนะกับปี 2019 หรือปี 2020 นะครับที่การวิ่งขึ้นครั้งที่ 3 เนี่ยเป็นการวิ่งขึ้นที่วิ่งสูงขึ้นไปเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับเรียกว่าจากจุดที่ 2 ไปจุดที่3เนี่ยขึ้นไประดับเกินอยู่ระหว่าง 80 นะถึง 100% เลยนะครับหรือจะเป็นการวิ่งขึ้นนะ ครั้งที่ 3 เหมือนในปี 2023 นะครับที่ทำ Higher High ทำจุดสูงสุดที่สูงขึ้นจากเดิมไม่เยอะมากสักเท่าไหร่นักนะครับ นั่นคือคำถามนะของไซเคิลนี้ที่วันนี้ผมอยากจะลองชวนเพื่อนๆมาดูข้อมูลตรงนี้กันหน่อยนะเพื่อนๆคิดว่า มันจะวิ่งขึ้นนะเหมือนกับปี 2019 นะหรือว่าปี 2020 นะครับ ที่ทำจุดสูงสุดขึ้นไปประมาณสัก 80-100% นะหรือจะเหมือนปี 2023 นะลองคอมเมนต์กันมาดูก็ได้นะถ้าเกิดมันวิ่งขึ้นไปนะเหมือนกับ ในช่วงปี 2019 หรือปี 2020 นั้นเนี่ย จากจุดนี้นะจากจุดเดิมจากจุดตรงนี้เนี่ยขึ้นไปประมาณสัก 80% นะ เราจะเห็น Bitcoin แตะที่ระดับประมาณแสนเหรียญนะต้นๆก็เป็นได้นะแต่ถ้ามันเหมือนกับ ช่วงนี้นะปี 2023 ตรงนี้นะก็คือทำ เรียกว่าทำจะเป็น double bottom นะหรือว่า higher high นะทำจุดสูงสุดที่สูงขึ้นนิดเดียวเองนะครับจุดสูงสุดของตัว Bitcoin ที่เคยทำไว้นะครับ เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็คือประมาณสัก 74,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับดังนั้นถ้าเกิดเหมือน cycle นี้แล้วเนี่ยก็อาจจะไป top ที่ประมาณสัก cycle นี้นะอาจจะ 75,000 ก็เป็นได้นะครับถ้าเหมือนนะกับปี 2023 นะครับ คำ บทวิเคราะห์นะที่มา support ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะชวนเพื่อนๆนะดูตรงนี้นะก็คือในเรื่องของตัวสภาพคล่องนะของในตลาดคริปโตด้วยกันเองนะที่จะไหลนะเข้ามาหาตัว Bitcoin นะครับถึงที่ช่วยให้เพื่อนๆเห็นเป็นประจำนะใน ตัวมูลค่านะของตัว Altcoin นะเทียบนะกับตัว Bitcoin นะครับ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นนะว่า <coughs> ให้ดูเป็นภาพใหญ่ก่อนนะเส้นสีแท่งเทียนนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นตัว total tree นะครับหรือว่ามูลค่าตลาดของตัว altcoin นะครับ เทียบ สัดส่วนนะกับมูลค่าตลาดของตัว Bitcoin นะจะสังเกตเห็นช่วงที่ในช่วงไซเคิลปี 2019 นะครับ ก็คือประมาณ ช่วงนี้นะ Bitcoin ทำจุดสูงสุด นั้นเนี่ยก็คือเกิดขึ้นนะครับในช่วงที่ ตัว altcoin นะมูลค่าของ altcoin เทียบกับ มูลค่าตัว Bitcoin หลุดนะที่แนวรับตรงนี้นะแต่ว่าการวิ่งขึ้นครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 นะที่ผมโชว์ให้เพื่อนเห็นตรงนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงที่มีการ วิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ย่อตัวต่ำลงมานะ เรียกว่ามีการหมุนสภาพคล่องนะจาก altcoin เข้ามาหาตัว Bitcoin เกิดขึ้นนะครับ <coughs> cycle นี้ก็เหมือนกันนะก็คือมีการ วิ่งขึ้นลงนะครับของมูลค่าของตัวตลาดของตัว altcoin นะครับเทียบกับตัว Bitcoin วิ่งขึ้นลงตรงนี้นะแล้วเราก็เห็น pattern การวิ่งขึ้นครั้งที่1นะครั้งที่2แล้วก็ครั้งที่3เหมือนกันนะครับ <coughs> คำถามก็คือว่า ตัว altcoin นั้นเนี่ยจะ วิ่งนะกลับลงมาชนตรงนี้เนี่ยอีกตอนไหนนะครับแล้วก็การวิ่งขึ้นลงตรงนี้เนี่ยมีผลกระทบนะกับการวิ่งขึ้นของตัว Bitcoin ยังไงบ้างนะผมจะลอง zoom in นะเข้าไปเพื่อนๆเห็นนะว่า scenario ไหนบ้างนะครับ หรือว่า option ไหนบ้างนั้นเนี่ย <coughs> ที่จะทำให้เกิดตัว Bitcoin วิ่งขึ้นนะครับเหมือนที่โชว์เพื่อนเห็นเมื่อกี้เหมือนกับปี 2019 2020 นะหรือจะเหมือนกับปี 2023 นะที่ทำแค่ higher high ขึ้นไปนิดเดียวนะครับ <coughs> จุดหนึ่งนะที่จะโชว์ให้เพื่อนเห็นก็คือว่า เดี๋ยวขอปรับกราฟนิดนึงนะครับ <coughs> ถ้าตัว Bitcoin นะผมโชว์ scenario แรกแล้วกันนะถ้าตัว Bitcoin จะเหมือนกับ ในช่วงนี้นะครับในช่วงปี 2023 นะที่มีการวิ่งขึ้น ครั้งที่1นะครับแล้วก็วิ่งขึ้น ครั้งที่2นะแล้วก็การวิ่งขึ้น ครั้งที่3นั้นเนี่ยเป็นการวิ่งขึ้นที่ทำจุดสูงสุด ที่ไม่ได้สูงมากนะจาก จุดเดิมสักเท่าไหร่นักนะครับ จะสังเกตเห็นนะถ้าเกิด scenario นี้เกิดขึ้นนั้นเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนนะครับกับในช่วง ประมาณเดือน ถ้าเกิดเราจะดูนะครับช่วงเดือน มิถุนายนนะปี 2023 นะก็คือจุด นี้นะครับก็คือจุด เป็นจุดนะที่ Bitcoin อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะครับ จุดนี้นั่นเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวสภาพคล่องนั้นเนี่ยวิ่งลงมาจากระดับประมาณสัก 0.44 นะครับก็คือ สัดส่วนมูลค่าตลาดของตัว altcoin เทียบกับตัว Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 44% นะของมูลค่าตลาดของตัว Bitcoin นะครับก็คือ 0. เรียกว่า 0.44 นะครับ วิ่งลงมานะวิ่งลงมาหา ช่วงประมาณสัก 0.4 นะก็คือประมาณสัก 0.4 ตรงนี้นะวิ่งลงมาหาที่ 0.4 นั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า Bitcoin เนี่ยวิ่งขึ้นไปนะครับเส้นสีส้มวิ่งขึ้นไปนะแล้วก็เรียกว่าทำจุดสูงสุด นะครับที่เป็นจุดสูงสุดที่ไม่ได้สูงขึ้น จากเดิมสักเท่าไหร่เลยนะก็คือประมาณ ช่วงนี้นะก็คือช่วงที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับที่ ไม่ได้ทำจุดสูงสุดที่สูงขึ้นอะไรมากมายเลยนะครับ ดังนั้นก็คือเรียกว่าเหมือนสภาพคล่องนั้นเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากนะ Bitcoin ทำจุดต่ำสุดนะครับแต่ว่าตัว total T เทียบกับตัว Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.4 นะ <coughs> ดังนั้นนะครับตอนนี้เองเนี่ยเราเห็นว่าตัว Total Three เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.48 นะครับดังนั้นถ้าเกิด Total Three นั้นเนี่ย วิ่งนับลงมาที่ระดับประมาณสัก 0.4 นะที่ระดับตรงนี้นะครับแล้วตัว Bitcoin เนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนั้นเนี่ยเราอาจจะเห็นนะว่าตัว Bitcoin เนี่ยอาจจะ ไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่นะครับที่สูงจากเดิมสักเท่าไหร่นักนะอาจจะไปทำจุด top ที่ประมาณสัก 75,000 ประมาณนี้นะครับ ถ้าตัว Total Three วิ่งจาก 0.48 มาถึง 0.44 นะแล้วก็ตัว Bitcoin อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยวิ่งต่อลงมาอีกนะถึงประมาณสัก 0.48 นะครับ ผมคิดว่านั่นคือจุดนะที่น่าจับตามองนะครับที่ตัว ว่าตัว Bitcoin เนี่ยจะทำซ้ำนะเหมือนกับที่เคยทำไว้ในช่วงปี 2023 หรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าตอนนี้ตัว Bitcoin ที่อยู่ตอนนี้เนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนะก็คือถ้าเกิดผมจะ ใช้เส้นตัว เพิ่มตัว 8 weekly moving average เข้ามาหน่อยนะครับเพื่อที่จะดูว่า เพื่อที่จะเป็นตัวนะครับ indicator ตัวหนึ่งนะที่วัดนะว่าตัว Bitcoin เนี่ยอยู่ในจุด ที่ต่ำที่สุดหรือยังนะ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยตัว Bitcoin เนี่ย จะแตะนะที่เส้น 8 weekly moving average นั้นเนี่ยให้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับ ซึ่งที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี 2019 นะครับแตะที่เส้น 8 weekly moving average นะก็คือเป็นตัวหนึ่งที่ identify ได้นะว่าตัว Bitcoin อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะครับ แต่ตอนนี้เองเนี่ยตัว Bitcoin ยังไม่อยู่ในจุด เรียกว่าเกือบจะแตะนะที่เส้น 8 weekly moving average แล้วนะแต่ว่า ก็ยังไม่ได้แตะนะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่ได้แตะแบบนี้นั้นเนี่ยแล้ว Bitcoin ยังวิ่งขึ้นไปนะบวกกับตัว total three นั่นเนี่ย วิ่งนะครับ จุดวิ่งชนแนวรับตรงนี้แล้วก็ย่อตัวนะครับต่ำลงมา จากจุด ที่ประมาณสัก 0.48 ลงมาที่จุดนี้เลยนะ 0.4 นะครับแล้วจุดที่ Bitcoin อยู่ตอนนี้เนี่ยคือจุดที่ต่ำที่สุดนั่นเนี่ยผมมองว่าตรงนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่ง scenario นะครับที่ทำให้ตัว Bitcoin เนี่ยสามารถที่จะวิ่งขึ้นไปได้นะเหมือนที่เราเคยเห็นนะใน ช่วงที่ตัว Bitcoin อย่างเช่นจุดนี้นะ Bitcoin ทำจุดต่ำสุดนะ ตัว Total T อยู่ที่ระดับ 0.48 นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยย่อตัวต่ำลงมาที่ระดับประมาณสัก 0.4 นะ เราเห็นว่าตัว Bitcoin เนี่ยวิ่งนะครับวิ่งขึ้นไป ตรงนี้นะดังนั้นถ้าเกิด scenario ตรงนี้เกิดขึ้นนั้นเนี่ยก็คือตัว จุดนี้นะ Total T เนี่ยชนเพดานที่ตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ ต้องรอแท่งเทียนอีกสัก 1 หรือ 2 สัปดาห์นะ confirm นะว่าย่อตัวต่ำลงมาหรือเปล่านะผมคิดว่าถ้าย่อตัวต่ำลงมานั้นเนี่ย สภาพคล่องจากตรงนี้เนี่ยจะไหลนะเข้ามาหานะตัว Bitcoin แล้วเป็นไปได้นะว่าตัว Bitcoin เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะ วิ่งกลับขึ้นไปได้อีกนะครับ เหมือนที่เคยเห็นนะในช่วง cycle ปี 2019 แล้วก็ปี 2020 นะครับที่มีการวิ่งขึ้นนะ3รอบ 1 ครั้งนะครับ2ครั้งแล้วก็ครั้งที่ 3 ตรงนี้นะครับซึ่งการวิ่งขึ้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ total T เนี่ยย่อตัวนะครับต่ำลงมานะครับเรียกว่าเหมือนเป็นการสูบสภาพคล่องนะเข้าหาตัว Bitcoin นะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะวิ่งขึ้นครั้งที่1นะครับครั้งที่2นะแล้วก็ ครั้งที่3นะครับ โอเคนั่นก็เป็น ข้อมูลนะที่ อยากจะโชว์ให้เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับ <coughs> ซึ่ง จุดนี้เองนั่นเนี่ยอีกหนึ่ง indicator นะที่น่าจับตามองก็คือตัว Bitcoin Dominance เองนั่นเนี่ยซึ่งข้อมูลก็จะมีความสัมพันธ์กันนะกับการ ย่อตัวต่ำลงนะของตัว Total T ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะดูตัว Bitcoin Dominance นะซึ่งตอนนี้เองเนี่ยมีค่าอยู่ที่ประมาณ 53.44% นั้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราจะวัดโดยใช้ตัว Fibonacci Retracement นะครับ ช่วยวัดด้วยนะเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่า Bitcoin นะ Dominance ใน cycle ที่ผ่านมาเนี่ยทำจุดสูงสุดนะอยู่ที่ระดับประมาณสัก 61.8% นะครับ แล้วก็ในช่วงปี 2019 นั้นเนี่ยช่วงที่ Bitcoin ทำจุดสูงสุดนะก็คือ ถ้าเกิดจะมาก็คือช่วง ประมาณช่วงนี้นะครับซึ่งก็คือเป็นช่วงที่ Bitcoin Dominance นะ cross over นะครับ ที่เส้น Fibonacci ที่ level 50% นะ หรือณตอนนั้นเนี่ยก็คือ Bitcoin Dominance อยู่ที่ระดับ 66.3% นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะวัดที่ cycle นี้นะ ตอนนี้เองในตัว Bitcoin Dominance ยังไม่ cross over นะครับที่เส้น Fibonacci 50% อยู่นะครับ ซึ่งที่เส้น Fibonacci 50% ตัว Bitcoin Dominance จะอยู่ที่ระดับ 56.3% นะตอนนี้ยังไม่ cross over ตรงนี้อยู่นะครับ ดังนั้นถ้าทำซ้ำแล้วเนี่ยถ้า cross over ตรงนี้เนี่ย Bitcoin ถ้ายังไม่ cross over ตรงนี้แล้วก็ทำซ้ำเหมือนปี 2019 เนี่ยก็ดูเหมือนว่า Bitcoin น่าจะยังมีโอกาสที่จะ วิ่งขึ้นไปได้อยู่นะครับซึ่ง ตัว Bitcoin Dominance ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์นะครับ กับตัว Total T นะ Total T นะเทียบกับตัวมูลค่าตลาดของตัว Bitcoin ด้วยนะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่ อยากจะ เอามาโชว์ให้เพื่อนดูนะครับสำหรับการวิ่งขึ้นนะของตัว Bitcoin นะครับ ซึ่งเลเวลที่เราควรจะจับตามมองนั้นเนี่ยก็คือเป็น ช่วงประมาณ จุดนี้นะที่ Total T เนี่ยจะหลุดนะที่ แนวรับตรงนี้หรือเปล่านะครับ ที่ประมาณช่วงนี้นะ จะหลุดแนวรับที่ตรงนี้หรือเปล่านะซึ่งถ้าเกิดเรา ลองจะไล่ดูนะกับแต่ละตัว altcoin นะอย่างเช่นตัว Ethereum เองนะ Ethereum เองนั้นเนี่ย ในช่วง ปี 2019 นั้นเนี่ยเราสังเกตเห็นนะว่า Ethereum เองเป็นหนึ่งตัว altcoin นะที่ค่อนข้างที่จะมีสภาพคล่องที่เยอะนะเทียบกับตัว altcoin ตัวอื่นนะครับถ้าหลุดที่แนวรับตรงนี้เนี่ยก็จะเติมสภาพคล่องให้กับตัว Bitcoin เยอะเลยนะเราเห็นในช่วงปี 2019 นะครับ ที่หลุดแนวรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่ Bitcoin ทำจุดสูงสุด ตรงนี้ด้วยนะ ตอนนี้เองเนี่ย Ethereum เนี่ยยังไม่หลุดนะยังไม่หลุดที่แนว รับตรงนี้อยู่นะครับ <coughs> ADA เองนะ ADA เองก็ เทียบกับตัว BTC นั้นเนี่ยยัง ไม่หลุดนะที่แนวรับตรงนี้อยู่นะครับ ในปี 2019 เนี่ย ADA นะพอหลุดที่ แนวรับตรงนี้เนี่ยก็ mark จุดสูงสุดนะของตัว Bitcoin เหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เองนั้นเนี่ยยังไม่หลุดนะ BNB เองก็เป็นหนึ่งอีกตัว altcoin นะที่มี Market Cap อยู่ในอันดับต้นๆด้วยนะ ก็ยังไม่หลุดนะที่ แนวรับนะตรงนี้อยู่นะเทียบกับมูลค่าของตัว Bitcoin นะ Matic เองนั้นเนี่ยดูเหมือนจะหลุดนะที่ แนวรับตรงนี้แล้วนะสำหรับตัว Matic เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะครับ Chainlink เองนั้นเนี่ยถ้าเทียบนะในมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ยดูเหมือนจะยังไม่หลุดนะที่แนวรับตรงนี้ <coughs> Solana เองยังไม่หลุดนะครับ ก็สังเกตเห็นนะว่าบางเอาคอยอย่างตัว Matic เองนั้นหลุดนะที่แนวรับ จุดนี้มาแล้วนะ Polkadot เองก็ยังไม่หลุดนะที่แนวรับตรงนี้ Polkadot เองยังไม่ได้มีข้อมูลที่เยอะนะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่ อยากจะเอามาลองแชร์เพื่อนๆดูนะสำหรับการ โอกาสนะของตัว Bitcoin นะครับว่าจะมีโอกาสที่จะ วิ่งขึ้นได้ไปได้มากแค่ไหนนะเทียบในไซเคิล ก่อนที่จะถึง Halving นะครับ ซึ่งจริงในปี 2024 นี้นั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะเทียบนะกับ ในปี 2021 นั้นเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะมี pattern ที่คล้ายกันเหมือนกันนะในปี 2021 นั้นเนี่ยในช่วงนี้ในช่วงประมาณเดือนที่ 3 คาบเกี่ยวกับปีเดือนที่ 4 นั้นเนี่ย ก็ย่อตัวต่ำลงมาเหมือนกันนะแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะ ก่อนที่จะย่อตัวต่ำลงมาในช่วงเดือนเมษายนแล้วกลับขึ้นไป top อีกทีหนึ่งนะครับในช่วง เดือน เดือนพฤศจิกายนนะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในปี 2021 นะ หรือถ้าเทียบ ROI กับในช่วงปี 2017 นั้นเนี่ย pattern ค่อนข้างคล้ายกันเหมือนกันนะครับจะสังเกตเห็นว่ามีการย่อตัวนะครับเกิดขึ้นในช่วงปี 2017 ในช่วงนี้เหมือนกันนะช่วงเดือนมีนา แล้วก็เดือนคาบเกี่ยวกับเดือนเมษายนนะครับก่อนที่จะวิ่งกลับขึ้นไปนะในช่วงปี 2000 นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปี 2017 นะครับ โอเคส่วนตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยดูเหมือน Bitcoin วิ่งขึ้นมาแตะนะที่ระดับประมาณสัก 68,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC แล้วนะครับ ตอนนี้วันนี้วันจันทร์นะช่วงเปิดตลาดด้วยนะของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องมา ลุ้นกันนะครับว่าจะจนคืนนี้เนี่ยจะสามารถที่จะ ขึ้นไปแตะนะที่ระดับประมาณสัก 70,000 ได้หรือเปล่านะสำหรับตัว Bitcoin นะครับ แล้วก็ในช่วงที่ต้องมาลุ้นกันนะในช่วงที่ ทำ Halving นั้นเนี่ย จะเหมือนปี 2019 นะครับที่หรือจะเหมือนกับปี 2019 และปี 2020 หรือเปล่านะที่ในการวิ่งขึ้นครั้งที่3เนี่ยวิ่งขึ้นไปได้ในระดับประมาณ เกือบ 100% เลยนะประมาณสัก 80-100% นะครับ ปี 2019 ขึ้นไปประมาณ 50% ครั้งแรกนะครั้งที่2 80% นะครับครั้งที่3ขึ้นไปประมาณสัก 70% นะครับ 2020 70 ครั้งแรก 80% นะขดๆนะครับแล้วครั้งที่2ขึ้นไปอีกประมาณสัก 118% นะครั้งที่3ขึ้นไปประมาณสัก 90% นะครับ ซึ่งถ้าทำซ้ำนะเหมือนกับ2ไซเคิลนี้นั่นเนี่ย ในปี 2014 ก็ขึ้นไปแล้วนะ 60% นะครับครั้งแรก ครั้งที่2อีกประมาณสัก 70% นะถ้าทำซ้ำแล้วเนี่ยก็ มีโอกาสได้เห็น Bitcoin แตะเลข6หลักเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเหมือนนะกับในช่วงนี้นะขึ้นไป 40% นะครับ ตรงนี้อีกประมาณสัก 40% นะแล้วก็ ตรงนี้ประมาณสัก 20% นะทำจุดสูงสุดนะครับที่ไม่ได้มีนัยสำคัญสักเท่าไหร่นักเนี่ยอาจจะเห็น Bitcoin อยู่ในระดับประมาณสัก 70,000 หรือ 80,000 ตรงนี้นะครับ จุดท็อปนะที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงที่ Bitcoin Halving นะ <coughs> โอเคนะคงเป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับเดี๋ยวถ้ามีข้อมูล indicator อะไรนะครับหรือ metric อะไรที่น่าสนใจเนี่ยผมก็จะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันอยู่บ่อยๆนะครับในช่วงที่ Bitcoin กำลังจะเข้าสู่การ Halving แบบนี้นะในที่จะเกิดขึ้นในช่วงประมาณเดือน เมษายนที่จะถึงนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ